สวัสดีครับ ช่องป๋าจันทร์พาลุย วันนี้เบิ่งตากข้าวนะพี่น้อง ข้าวดอ ข้าวดอเด้อพี่น้อง ข้าวดอ แล้วเกี่ยวเมื่อวานนี่เนาะ มาบ้านญาติๆ เนาะพี่น้อง มาย่าน มาบ้านญาติแล้วก็มาพ้อพอดีเนาะ เพิ่นกำลังตากข้าวเนาะ กำลังตากข้าวเนาะ
ข่อยว่าจะไปยกโต๊ะ ข่อยว่าจะไปยกของเจ้ามาอยู่นั่น
<laughs> กำลังตากข้าวเนาะพี่น้อง ชมตากข้าวเนาะ ก็ข้าวใหม่เนาะ ข้าวใหม่
ยกมาดอก ใหญ่ไหมจักต้นสอง
เป็นข้าวดอเนาะ ข้าวดอ ข้าวดอก็ได้เกี่ยวก่อนหมู่เนาะ ได้เกี่ยวก่อนข้าวนาปีธรรมดาเนาะ มันสิแก่ก่อนเนาะ ก็ได้เกี่ยวก่อน
มันใหญ่บ่ได้ มันใหญ่บ่ได้
นี่ก็อีก พู้นทางพู้นเนาะ บ่ทันได้เก็บตากอยู่เนาะ กำลังรื้อผ้าออกเนาะ กำลังรื้อ
ได้อยู่ เดี๋ยวนี่ยันได้มัน
ก็ขอบคุณนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ ตากข้าวดอเนาะพี่น้องเนาะ ตากข้าวดอ แค่นี้นะครับเนาะ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ